โอ้ยโอเคนะครับผมก็ขอสวัสดีชมกันด้วยนะครับ อยู่ผม0.2อีกแล้ว วันนี้อยู่กันกับ JukuCrush เซิร์ฟเวอร์ ซีซั่น 5 แล้วนะครับผมซึ่งและนี่เป็น part แรกของซีซั่นนี้นะ ซึ่งผมได้เข้ามาแล้วก็ไม่ได้ถ่ายคลิปนะเขาถ่ายกันแล้วก็ทำบ้านกันก่อนที่ผมจะมาแล้วนะครับผมเข้ามา late ไปนานมากนะฮะแล้วของตูก็ อันนี้ไปขโมยจากบ้านใครมาไม่รู้นะ <laughs> เห็นของมันเหลือก็เลยแบบเขาคงจะไม่ใช้แล้วมั้งของแค่นี้เราก็ยืมเข้ามาใช้นะฮะ เอาละครับผม 1.9 ที่ผมเคยรีวิวไปนั้นเป็น 1.9 ที่แม่งโคตรจะ fake เลยนะฮะ โคตรจะขี้โม้เลยนะ โคตรจะแบบ มึงหลอกลวงประชาชนใช่ไหมประมาณนี้ ซึ่ง part นี้จะมาสร้างบ้านที่เสร็จนะฮะ แต่ชั้นล่างที่ผมจะทำนี้ผมจะทำเป็น ที่เก็บของเนาะ ตอนแรกคือเราต้องสร้างบ้านให้เสร็จก่อนนะ part นี้ก็ไม่มีอะไรครับ สร้างบ้านใน JukuCrush เซิร์ฟเวอร์ให้เสร็จนะฮะ อันนี้เดี๋ยวผมยังไม่ทำอะไรเพิ่มเติมเลยนะเนี่ย เนาะ โอเค เราจะเริ่มต้นไปทำก็คือตัดไม้นะฮะ ตัดไม้ตาม ธรรมชาติไม้ครับนะครับผม คือผมเข้ามาในเซิร์ฟเนี่ย แล้วแบบต้นไม้ใหญ่ๆมันเยอะมากเลยนะครับ แบบเนี่ยต้นประมาณเนี้ย หลายต้นมากเลย ประมาณผมตอนผมตัดเนี่ยผมตัดได้ประมาณสัก 8-9 ต้นนะฮะ แล้วแม่งตัดยากมากเลย จึบ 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 อ๋อ หัวติด หัวติด จึบ โอเค จึบ อ๋อ แล้วก็ตอนนี้ในช่องของผม เอ้ย ใน Facebook ของผมมีกิจกรรมจากเกม Star Volley นะฮะ Star Dead Volley ผมอ่านไม่ค่อยถูกเหมือนกันนะครับ ผมก็ขออภัยด้วย ครับผมก็คือกิจกรรมง่ายๆครับแค่เข้าไปกดไลค์เพจ กดไลค์แชร์นู่นนี่นั่นนะครับ ผมก็ แจก2รางวัลนะฮะ พอดี2รางวัลนี่คือหมดตัวแล้วนะฮะ ไม่มีอะไรจะให้แล้วนะฮะ ที่ว่าจะเล่น GTA นะ แต่ดูสภาพกระเป๋าตังค์แล้วแบบ โอ้ ซื้อ GTA ทีกูคงไม่มีตังค์ไป Caster Day แน่ๆเลยนะครับ ก็เลยแบบ ไม่เอาดีกว่า จึ๊บ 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 เอ้ย โห ตกอีกกู จึ๊บ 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 อุ๊ย เอ้า ในแตะไมครับนามมันก็ต้องเป็นอย่างนี้กันละฟะ จึ๊ โอเค ต้นไม้ จึ๊บปึ๊บ เรียบร้อย มีไหมมีอีก จึ๊บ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  จึ๊บ เดี๋ยวนะนี่ โอเค ต้นนี้ต่อต้นนี้ จึ๊บ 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 ตอนนั้นมี ไม่มีเนาะไม่มีโอเค จึ๊บ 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 จึ๊บโอเค จึ๊บ เดี๋ยวผมมาแป๊บหนึ่งนะฮะขอสต็อปไปแป๊บหนึ่ง โอเคครับก็มาแล้ว พอดีไปทำธุระสักนาทีสองนาทีนะฮะแต่ไม่อยากจะใส่ในคลิปนะกลัวมันจะ เปลืองเวลานะแล้วผมขี้เกียจตัดด้วย <laughs> ถุย ชึบ ชึบ ชึบตอนนี้ไม่มีใครอยู่ในเซิร์ฟเลยนะฮะพอดีตอนนี้เป็นวันเวลาเที่ยงวันนี้วันอะไรวะเนี่ย วันพุธนะฮะวันพุธวันพุธวันที่9นะฮะ9เดือน3 2016นะฮะผม อยาก cast แบบตามสไตล์ตัวเองนะแต่แบบกลัวคนดูเขารับไม่ได้นี่ไม่ใช่พี่นุ้ยคนเดิมรับไม่ได้ นะฮะเราก็เอาสไตล์ เดิมไปนะฮะ ชึบ ชึบอุ๊ยอุ๊ย ช่วงนี้วิวก็ตกนะก็ไม่รู้ว่าทำไมนะก็ ต้องไปถามพี่ทูซะแล้วแหละว่าทำไมวิวมันตกจังเลยพี่เราผมตอนนี้ผมคิดว่าพี่ทูเป็นที่ปรึกษานะไม่ใช่แบบไอดอล <laughs> ที่ปรึกษาแล้วนะ มีอะไรก็ปรึกษาเขาได้ตลอดเขาไม่ยุ่งไม่แบบไม่หยิ่งขึงขนาดนั้นนะฮะ จึ๊บ จึ๊บ จึ๊บโอเค จึ๊บ บ้านแต่ละคนแบบเขามีเกาะเหล็กใส่ครบตัวนะคือบ้านเราแบบ อะไรหลังคาอยู่ไหนอะ <laughs> อะไรประมาณนี้ จึ๊บจึ๊บ แล้วก็ตรงนี้ แอ่งน้ำเนาะ หัวติด เนี่ยหลังบ้านมีตรงนี้ด้วยเหรอเนี่ย ตึบ ตอนผมสร้างผมไม่เห็นมีนะมันมาจากไหนเนี่ย หืม หืม เออวันนี้บ้านเขาเราอย่าไปยุ่งดีกว่า <laughs> นะฮะ โอเคเราขอดูบ้านหน่อยว่าบ้านใครก็ไม่รู้ว่าแต่รู้คือบ้านเขาก็จัดระเบียบได้พอได้นะฮะ จะไปดูว่าบ้านใครครับ ป้ายมีติดไหมไม่มีเข้าไปดูหน่อย บ้านผู้ใด มีอะไรเปล่าไม่มีเนาะ ขอโทษรบกวนครับ โอเค จุ๊บ แล้วอะไรผมทำเป็นห้องเก็บของแล้วก็ทำเหมืองไปในตัวนะฮะ เดี๋ยวขอคนนี้เสร็จ อ้าวเจอโคด้วยเดี๋ยวค่อยมาขุดโคเดี๋ยวค่อยขุดโค เหมืองทำเป็นเหมืองที่เก็บของแล้วก็ฟาร์มภายในห้องนี้นะฮะ ซึ่งหลังคาที่เราจะวางแผนไว้ เราควรทำเป็นหลังคายังไงดี เราต้องมีชั้นสองเราจะมีชั้นสองชั้นแรกมันดูไม่พีค มันดูไม่พีค เฮ้ยเดี๋ยวทำไว้กลางบ้านเลยบันไดอ่ะ ชึบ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  ชึบ เดี๋ยว โอเค รู้สึกว่าประสาทสัมผัสไมค์ครับมันจะหายไปกับแอลหมดแล้วเนี่ย นี่เว้นไปช่องหนึ่ง นี่ก็ต่อ ชึบปุ๊บปุ๊บ ต่อขึ้นไป เดี๋ยวผมจะต้องทำขึ้นมาตรงนี้ แล้วก็ขึ้นอีกชั้นหนึ่ง ชึบชึบโอเค ชึบ จึบ จึบอุ้ย ชึบ นี่ต่อต่อ ต่อต่อ ต่อต่อต่อ แล้วก็ตรงไหนอีกดี พอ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  ไม้ไม่น่าพอเนี่ย สงสัยพาร์ทนี้ทุกคนสร้างบ้านไม่เสร็จนะ หรือเปล่าหรือเปล่ามันจะพูดว่า สงสัยอย่าสงสัยเราบอกว่าอาจจะดีกว่า สับเป็นทางการดิ ชุบ ทอดอันหนึ่ง กลัวมีผีมา ชุบ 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 โอเค ให้ ติดหัวไหมไม่ติดเนาะ ชุบ ติดไปตรงนี้แล้วก็ สาม ปับปับปับ ไม้ บ้านพี่ทูเนี่ยเขาเหมือนเดิมนะบ้านหลังนู้นครับแคบเหมือนเดิมครับแต่ใช้สะดวกแล้วก็สวยงามนะฮะ เจอซอมบี้แล้ว แล้วมันจะเดินมาหาเราใช่หรือไม่ อุ๊ย ใช่มันเดินมาหาเรา มันยกมือด้วยมีอะไรเพ่บ้านนี้ปิดประตูยังโอเคปิดแล้วไม่ต้อนรับนะ มันมีดาบเหล็กอะ ไม่เราจะไม่คุยกับเขานะฮะ ย้ายไปมุมนึง เนี่ย ผมแม่งพังพอดีเลย จึ๊บ แล้วก็ จึ๊บ จึ๊บจึ๊บ หิน ชิบหายหินหมด ในกล่องไม่น่ามีโอเคนั่นไง ชึบ จึ๊บ จุ๊บ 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 โอ้แหกแตกพอดี ขึ้นขึ้นขึ้น ทำขวานกับที่ขุด โอเค finish ต่อไปทำ พื้นอย่างนี้ เอาดินดีกว่า จึ๊บจึ๊บ จึ๊บ จึ๊บ โอเคเราจะได้วางได้ไม้ปุ๊บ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 อ่ะเดี๋ยว จึ๊บ ชึบ อืม อืม ช่วงนี้ไม่ได้ลงมอดเพจเลยนะฮะก็ ติดแอล <laughs> ติดแอลจริงๆนะไม่ได้ลง modpack เลยแทบไม่ได้จับ modpack เลยนะครับผมขออภัยด้วย เดี๋ยวภายในปิดเทอมภายในเร็วๆวันนี้แหละครับจะมี modpack ลงมาสัก ก็พอตัวนะฮะ มีตัวนึงถือแอปเปิลด้วย เอาดาบใคร มาฮะ นาย นายก็ด้วยเอ้ย อืม อืม หาไม้ตอนมืดอีกโอ้เวรกรรม เฮ้ยตัวนี้ใครยังตับไม่หมด อืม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  จุ๊บ จุ๊บสอง สองหัวใจ สองหัวใจปั๊บปั๊บปั๊บ เอ้ย สงสัยพันนี้คนทำไม่เสร็จจริงๆแหละฮะ ต้องหาของอีกไม่เป็นไรเดี๋ยวทำหลังไม้ได้ จึ๊บ โอเค หาต้นไม้ตอนมืดเนี่ยไม่อยากหาเลย ผมขอปรับ View Distance Render Distance เป็น 6 แล้วกัน อาจจะเลื่อนขึ้นมาสักกระติดหนึ่งก็ยังดี พอดีเวอร์ชันนี้ผมยังไม่ได้โหลด Optifine นะฮะ ก็เลย แลกกระตุกกระตุกนิดๆหน่อยๆ ชึบ โอเค เรียบร้อยพอ จึ๊บ โอเค เอาไงดี เดี๋ยวค่อยออกแบบแล้วกัน ปูพื้นให้เสร็จก่อน โอ้ย จึ๊บ ทำไมมันกระตุกจังฟะ เมื่อวานนี้ก็ลบคลิปที่ลงแล้วหลายคลิปอยู่ มันก็โล่งไม่ใช่เหรอ หรือมันไม่เกี่ยวกัน จึ๊บ โอเค ชั้น2นี่ยังไม่เสร็จ ต่อ แล้วคนต้องมีพิพิธภัณฑ์ลักไม้แล้วแหละ <laughs> นี่บ้านใคร ขอเดินทัวร์ด้วยแล้วกัน บ้านใครเอ่ย ทำไมมันดู ทำไมบ้านเขาดูออร่าเยอะกว่าเราอีกอะ โอ้นี่ของเขานะฮะ โอ้มีไดมอนด์ ดูสภาพนี่ใช่บ้าง ปากดาวถูกด้วย เพราะว่าเห็นปลาเขาได้ไดมอนด์นะฮะ หาของไปเพียบเลย เดี๋ยวนะ แล้วเปิดบ้านทิ้งไว้อย่างนี้แบบไม่กลัว creeper แบบเข้ามาแล้วแบบปาร์ค spawn แล้วเกิดตรงนี้ แล้ว creeper ระเบิดแล้วกล่องหายจะเป็นยังไง เราจะไม่พูดเดี๋ยวจะไม่พูด เราจะไม่พูด <laughs> เดี๋ยวมันเป็นจริงก็งานเข้าฮะ ช่วยตัวอีก เฮ้ย อันนี้อะไร ใช่เหมืองหรือไม่ ผมว่าใช่แล้ว โอเค ตรงนี้เป็นที่ที่ผมตัดไม้ได้เริ่มสร้าง และเริ่มสร้างบ้านตรงนู้นนะฮะ ชึบ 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 โอเคเรียบร้อย ต่อไปตัดตรงนี้ ตึ๊บ ชึบ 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 อ่า เออ อืม ชึบ ใครเขาตัดไม่หมดเนี่ยเหลือตั้งสองท่อนเนี่ยเจอ นี้ด้วยปะเนี่ย ไม่มีเนาะ เออไม่ต้องตัดไม่ต้องตัด ตัดไม้ดำเอ้ยไม้โอ๊กไม้โอ๊ก ชึบชึบ ชึบ แอปเปิ้ล โอ้แอปเปิ้ล ชึบ แต่กินแค่นี้ก่อน อืม จุบจุบ จุบจุบ จุบจุบจุบ จุบ จุบจุบ ข้างหน้านี่เราจะทำยังไง เปลี่ยนตรงนี้เป็นไม้ดีไหม ก็ลองดู จุบ จุบ สองสามสี่ สองสามสี่จุบ จุบ จุบจุบ โอเค ไวขึ้นไวขึ้น ขึ้น ขึ้นขึ้นขึ้นเฮ้ยจุบ ขึ้นจุบไม่ถึง โอเค วางโค้งไว้ก่อน จุบ จุบจุบ จุบจุบ จุบจุบจุบโอเค มาเดี๋ยวปักทอดก่อน กลัวมี creeper มาระเบิดนะฮะพอดีเคยเจอแล้วนะฮะตัวตรงนี้เลยนะฮะ แหมต้องมาซ่อมเลย โอเคหน้าบ้านมีไฟ มีทอด2อัน นี่ทอดอันหนึ่ง นี่ทอด2อันเลย เดี๋ยว ห่างๆกันหน่อย จุ๊บจุ๊บโอเค อ่ะ โอเคนะครับท่านผู้ชมหมดเวลาของผมแล้วนะครับขอบคุณที่รับชมจนจบคลิปนะครับผม ถึงแม้มันจะไม่มีอะไรเลยก็เถอะ part เนี้ยแต่ก็มาสร้างบ้านนะฮะสร้างบ้านต่อ ก็ขอบคุณที่รับชมจนจบคลิปนะผมเจอกันใหม่ part หน้านะครับผมสวัสดีครับโอ้โหโอ้โห เอ้ยเดี๋ยว